ปรบมือด้วยนะคะสำหรับการเริ่มต้นรณรงค์สร้างความปลอดภัย
จังหวัดหนองคาย เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 พร้อมปล่อยขบวนรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุ จังหวัดหนองคาย เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 ตั้งเป้าลดจำนวนอุบัติเหตุ ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา วันที่ 24 ธันวาคม 2568 ณ ลานวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อำเภอเมืองหนองคาย นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 จังหวัดหนองคาย พร้อมปล่อยขบวนรณรงค์สร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยทางถนน ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลปีใหม่ เป็นช่วงที่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา และท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ประกอบกับการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง งานประเพณีและงานรื่นเริงต่างๆ โดยจังหวัดหนองคายเป็นพื้นที่สำคัญด้านการท่องเที่ยว ศาสนา และการคมนาคม เชื่อมโยงการค้า และการขนส่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงประเทศเพื่อนบ้าน ส่งผลให้ปริมาณการจราจรเพิ่มสูงขึ้น และมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนมากกว่าปกติ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดหนองคาย จึงได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ ณ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคาย ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัด เพื่อเป็นศูนย์อำนวยการและบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน โดยกำหนดช่วงควบคุมเข้มข้น ระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 มุ่งเน้นการป้องกันความเสี่ยงสำคัญได้แก่ เร็ว เมา ไม่สวมหมวกนิรภัย ภายใต้มาตรการหลัก 5 ด้านคือ การบริหารจัดการ การลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อม การลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ การส่งเสริมให้ผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย การช่วยเหลือหลังการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อร่วมกันลดความสูญเสีย และสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างยั่งยืน
ความรู้มาตรการและแนวทางการปฏิบัติ และเสริมสร้างวินัยจราจรให้กับประชาชนนะคะ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดสาขาหนองคายนะคะ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนะคะกล้องตรวจจับความเร็วด้วยระบบเลเซอร์